ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเออก็หายไป นานนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เดี๋ยวมาแบ่งปันความรู้เรื่องยางอีกแล้วนะครับ ว่ายางมันทำไมเป็นคลื่นทะเลแบบเนี้ยเป็นคลื่นๆนะครับมันมันกินหน้าไม่เรียบเพราะเป็นอะไรนะครับ เนี่ยครับมันเป็นคลื่นๆนะ นะ มันเป็นคลื่นเหมือนทะเลครับ มันไม่กลม อันนี้ยางปีสองพันสิบเจ็ด นะครับ ไปตรวจสอบแล้ว โช้คเสียครับ โช้คหน้าเสียมันเด้ง มันเด้งไม่เป็นจังหวะ นะครับมันก็จะมาลงที่ยาง แต่ถ้าว่ากินข้างเนี่ยคือปีกนกแต่ถ้าว่าหน้ายางเป็นแบบเนี้ย แบบขึ้นๆเนี่ยเห็นไหม คือโช้คนะครับโช้คเสียนะครับ โช้คถ้าด้านใดมีอาการที่ยางเป็นแบบเมื่อกี้ที่ผมบอกนะ ให้เข้าศูนย์นะครับ โช้คเสีย เพราะว่าการเด้งมันไม่เป็นจังหวะคือการอัดน้ำมันพวกเนี้ย มันน่าจะมี ไม่ใช่มันน่าจะมีมันเสีย ครับมันก็จะไปลงที่ยาง นะครับ สาเหตุที่ว่ากินขอบยางก็พวกปีกนกครับ ปีกนกแตกแบบนึง ก็บางคันไปซื้อรถมือสองมาไปตั้งศูนย์ตรงนี้บูท ริปเปอร์ตัวว่าเนี้ยตัวตั้งองศาล้อนะครับให้มันอยู่เงี้ย ตั้งองศาได้นะครับ ถ้าว่าไปชนมาอะไรมาถ้าตั้งแล้วตั้งศูนย์แล้วขึ้นศูนย์แล้วไม่จบ แสดงว่าเป็นอยู่ที่แชสซีแล้วนะครับ นะถ้ามันกินขอบยางนะครับ อันนี้ก็ยังไม่กินถ้าว่ามันกินไม่ว่าจะเป็นกินข้างกิน <coughs> กินข้างซ้ายข้างขวา ก็คือ ปีกนกนะครับแต่ถ้าว่ายางที่เป็นคลื่นๆที่ผมบอกเมื่อกี้คือเป็นที่โช้ค อันที่สองเลยก็คือลูกปืนนะครับ แต่อันดับแรกเลยนะครับท่านใดที่เป็นแบบแบบแบบยางเส้นที่สองเส้นเมื่อกี้ ก็ท่านใดมีประกันก็ต้องไปเคลมนะครับเพราะว่าโช้คเสียแล้วนะครับจังหวะเด้งมันไม่คลายตัวนะครับ มันเด้งตึ๊ด มันมันสู้ครับมันสู้หลุมมันสู้ทุกอย่าง เด้งไม่เป็นจังหวะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับโช้คเสีย นะครับ ก็ท่านใดที่ว่าเป็นยางเป็นแบบนี้ก็ให้เคลมเข้าศูนย์เลยนะครับ ถ้าใช้ไปอีกต่อไปก็จะส่งผลให้ลูกปืนแตก แล้วก็ยางเสียนี่ยางปีสิบเจ็ดเอง นะยางปีสิบเจ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เรียนรู้เรื่องยาง ท่านใดที่เป็นแบบนี้ก็ ให้ รีบเปลี่ยนโช้คหรือว่า เข้าศูนย์โช้คก็คู่หนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับ พันสองพัน ไม่แพงนะครับ ดีกว่ายางมันเสีย ก็ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นโฆษณานี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ